สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนวิชาพละศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายเบื้องต้น โดยครูกมลอินทรประสงค์หรือครูโต้งนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยไป การเคลื่อนไหวร่างกายเบื้องต้น 1. การยืน 2. การก้ม 3. การนั่ง 4. การเดิน 5. การวิ่ง และอย่างสุดท้ายอย่างที่ 6 นะครับ การกระโดด การยืนหมายถึงอะไร เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายที่ไม่มีการเคลื่อนที่ ไปยังจุดอื่น แต่อาจมีการเคลื่อนไหวอวัยวะเพื่อทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน เช่น การยืนตรงเคารพธงชาติ การยืนแปรงฟัน การยืนต่อแถว เป็นต้นนะครับ ส่วนการก้ม เป็นการเคลื่อนไหวที่ไม่มีการเคลื่อนที่ โดยอาจใช้อวัยวะต่างๆเพื่อทำกิจกรรม เช่น การก้มเก็บสิ่งของ หรือการก้มผูกเชือกรองเท้านะครับ ต่อมาการนั่ง เป็นการเคลื่อนไหว เพื่อทำกิจกรรมที่ไม่ต้องเคลื่อนที่ เช่น นั่งเรียนหนังสือ นั่งรับประทานอาหาร นั่งเล่น และนั่งทำงานนะครับ ต่อมาการเดิน เป็นการเคลื่อนไหวร่างกาย เพื่อเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปยังจุดต่างๆที่ต้องการ เช่น การเดินไปโรงเรียน การเดินไปตลาด การเดินแบบ การเดินนะครับ เป็นการเคลื่อนที่โดยการก้าวเท้าสลับกัน ขณะเดินเท้าข้างหนึ่งจะอยู่บนพื้น ส่วนเท้าอีกข้างหนึ่งก้าวพ้นพื้น ลำตัวตั้งตรง ปล่อยแขนแขว่งไปตามธรรมชาตินะครับ การวิ่งเป็นการเคลื่อนไหวร่างกาย เพื่อเคลื่อนที่ไปยังจุดหมายที่ต้องการอย่างรวดเร็ว เช่น วิ่งไปโรงเรียน วิ่งไปซื้อของ นอกจากนี้การวิ่งยังใช้เมื่อต้องการออกกำลังกาย หรือเล่นกีฬา เพื่อทำให้ร่างกายแข็งแรง การวิ่งเป็นการเคลื่อนที่โดย การก้าวเท้า สลับกันอย่างรวดเร็ว ไปในทิศทางใดก็ได้ ขณะวิ่งเท้าทั้งสองข้างจะลอยจากพื้น และใช้ปลายเท้าลงสู่พื้นนะครับ การกระโดดเป็นการเคลื่อนไหวที่ทำให้ทุกส่วนของร่างกาย ลอยขึ้นจากพื้น เพื่อทำกิจกรรมต่างๆ หรือหลบหลีกสิ่งกีดขวาง เช่น การกระโดดเชือก การกระโดดเพื่อจับสิ่งของที่อยู่สูง ส่วนการกระโดดนะครับ เป็นการยืดยอตัวแล้วใช้เท้าทั้งสองข้าง ออกแรงถีบตัวจากพื้น ให้ลอยสูงขึ้นไป และลงสู่พื้นด้วยปลายเท้าทั้งสองข้าง โดยย่อเข่าเล็กน้อยนะครับ ใบงานวิชาพละศึกษานะครับ เรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายเบื้องต้นคำชี้แจงให้นักเรียนนะครับ บอกการเคลื่อนไหวในลักษณะต่างๆ โดยนำข้อความที่กำหนดไว้ ให้เติมลงในช่องสี่เหลี่ยม นะครับ แต่ตอนนี้มันเป็นใบงาน แต่ครูจะให้ทำลงในสมุดก็คือ ให้นักเรียนเนี่ยนำเลข1-6เนี่ยไปเขียนไว้ในสมุด แล้วก็อย่างเช่นดูรูปภาพที่1ว่าเป็นลักษณะใดก็ให้เอา คำข้อความที่ครูกำหนดไว้เนี่ยครับ เอาไปใส่เอาไปเขียนได้เลย ส่วนใครที่อยากจะแบบว่า วาดรูปและตกแต่งระบายสีก็ได้นะครับ ส่วนวันนี้ครูก็ฝากเอาไว้เท่านี้ขอบคุณครับ เรียนแล้วนะครับ อย่าลืมไปกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเผื่อแบบว่าครูมีคลิปในการเรียนการสอน หรือคลิปที่ครูทำลูกเสือ เอาไว้แบบที่เราเข้าค่ายที่โรงเรียนนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ